กรุณาจับมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟนแห่แหนกันเข้ามา ฝากบอกพี่น้องที่ยืนอยู่บนราวสะพานนะครับกรุณาเกาะราวสะพานให้แน่นๆเรือคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเรือเทพแสนชัยครับอยู่ในร่องน้ำสีแดง พบกับเรือเจ้าขุนเณรครับนั่นอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินตอนนี้เรือทั้งสองลำกำลังโผล่หัว โรยตัวก็สู่จุดปล่อย ฝากบอกประชาสัมพันธ์ถึงกุ้งหอยปูปลาครับกรุณาพาลูกพาหลานชิดฝั่งให้ดี ฝูงปลาซิวปลาไส้ ตอนนี้มีการคุยกันทั้งสามโลกครับไม่ว่าจะเป็นโลกทางเทวดาโลกบนมนุษย์แล้วก็พิภพบาดาลบอกว่าในบริเวณอาณาเขตของอำเภอกำมะไสตอนนี้ยุติความเคลื่อนไหวสักครู่ เพราะว่าเรือคู่นี้นั้นจะออกมาด้วยความเร็วและความแรงครับแม่น้ำเปล่าลุกเป็นไฟแน่นอน เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เรือทั้งสองลำกำลังโรยตัวขึ้นมาครับเริ่มจุ่มพายแล้วครับท่านผู้ชม หายใจเข้าบอกคำว่าพุทธ หายใจออกบอกคำว่าโธ กาเมมรณังทุกขังโลเกกามตายด้านเป็นทุกข์ที่สุดในโลกเอาละครับท่านผู้ชมเริ่มจุ่มพายช่วงนี้ตัดเสียงพี่แดงพิทยาครับเชิญครับ
เอาละครับเมื่อตัดเสียงมาก็จะพูดฮะ ไม่เป็นไรครับสำหรับผมรักษากติกาเสมอ เอาละครับนิ่งแล้วท่านผู้ชม ขอยืนนิดหนึ่งนะฮะ เพราะมันค่อนข้างจะกัง บังนิดหนึ่งฮะ เอาละครับนิ่งแล้ว นิ่งแล้วท่านผู้ชมมองไปจุดปล่อยเที่ยวนี้ถือว่าเป็นการชี้ชะตาทีเดียว เป็นเรือ55ฝีพาย อยู่ฝั่ง ทางด้านทิศเหนือนั้นอ๋อ มาเลยจ้า
เอาละครับออกมาก็ไม่ธรรมดาว่ายังไงเทพแสนใจสาวภูไทยเจอกับขุนเณรไทยขัวยิ้มแล้วเที่ยวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปยังไม่รู้แล้วครับต้องถามกันดูดีๆว่าเทพแสนใจมันจะยอมไหมเจ้าขุนเณรจะยอมหรือไม่ยอมคุยกันให้ลงตัวสุดยอดเอาไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับพี่น้องมาดูที่เที่ยวที่14ว่ายังไงครับหนึ่งตัวเจอกับสายขอเทพแสนชัยเทพแสนชัยกับเจ้าขุนเนรครับว่ายังไงจากมุกดาหารมุกดาหารกับนครปฐมใครจะอยู่ใครจะไปใครจะมูใครจะจากใครจะว่ายังไงฉันไม่ยอมเทพแสนชัยเทพแสนชัยกับขุนเณรว่ายังไงล่ะครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมดูไกลๆหูไวๆว่ายังไงเจ้าขุนเณรอย่าเบี่ยงเบนอย่าเบี่ยงเบนเจ้าขุนเณรว่าไงโอ้ยไม่ธรรมดาเทพแสนชัยเริ่มขยับดีเทพแสนชัยเริ่มขยับดีเจ้าขุนเณรเริ่มเบี่ยงใจ จี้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 หมาจริงๆเลยจ้า
เอาเลยครับตอนนี้จี้ไม่สนแล้วพี่น้องชาวเรือก็มาดูว่าเทพแสนชัยพยายามฉีกตัวหนีออกมาจะเป็นตลอดรอดฝั่งหรือไม่เพราะว่าเจ้าขุนเณรวิ่งบนไม่จี้ตามและทั้งสองลำก็ปล่อยให้เรือไหล ปล่อยให้เรือไหล สุดท้ายก็รวดเข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพายคู่ที่ 13 ระหว่างเรือเทพแสนชัยสาวภูไทยร่องน้ำแดง กับเรือเจ้าขุณเณรไทยคัวยิมร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือเทพแสนชัยสาวภูไทยเป็นฝ่ายชนะค่ะ
แล้วขอบคุณพี่น้องน้ำกันละกันครับภาคบ่ายไปกินข้าวกินน้ำเราจังก็มาเบิ่งกันต่อครับ